ตัวกล้ามใหญ่บักเอิกใหญ่ก็ถือว่าเนี่ย ก็ตัวบ่ได้น้อยหรอกครับถือว่าโอเคอยู่ ครับ กุ้งใหญ่เขื่อนลำปาว อย่างบางเด้เนาะรุ่นจังซี่เนาะ นะครับพี่น้องล่ากุ้งมื้อนี้ล่ากุ้ง สูตรล่ากุ้งของผมนะครับจังสีเลย ใส่บุกเผาเลยครับโอ้หอมหอมแห้ง มะพร้าว โอ้ หอมหอมครับ นี่ครับใส่ตำปูหมุนใส่ปุ๊บ แล้วก็ เอาเสียก มัดใส่กับขวดทิ่มยายไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลงเหงียออยเหงียซะก่อนเขาออยเหงียแล้วเขาจังค่อยสิไปมุดเนาะ ทิ่มเหงียไว้แล้วก็มุดเลยนะครับ ตอนนี้เฮาก็ได้หยอดเงียไว้แล้วเนาะคุณพี่น้องเบิ่งได้ครับ เป็นทุ่นไว้ปู๊ดเป็นทุ่นใหญ่กันเง่าเง่าคักอยู่ นะครับพุ่นละ เนี่ยเป็นทุ่นเป็นปุ่มเป็นป้อมนะครับ ปุ่นป้อมหนึ่ง น้ำตามแนวสันหินไปเลยครับเง่าไปพุ่นละประมาณจักโลนี่แหละครับ ทุ่นก็เริ่มขยับแล้วว่าเนี่ยอาจจะมันอาจจะเข่าแล้วก็ได้กุ้งอุปกรณ์ของเฮากับซิมี่นี่ครับ เป็นปืนอีจึกเนาะ ใส่สายยางหนังสติ๊กนะครับ นี่เลย แล้วก็มีหน้ากาก ตอนนี้ก็ หน้ากากของเฮาก็เอานี่ใส่หน่อย สันไลใส่หน่อยเพื่อสิบ่ให้มันเป็นฝ้า ครับ อ่ะทางพุ่น ระวังทางพุ่นอ่ะนี่เด้อพี่ ทางพุ่นอ่ะน้องกำลังลงเช็คน้ำเบิ่งสีน้ำแล้วก็คือจังแบบ ออกบ่อใสปานใด บ่รู้ว่าสิได้คลิปส่ำใดนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งใต้น้ำครับว่าสิส่ำใดนะครับ ให้น้องลงเช็คน้ำมันก่อนเบิ่งทุนแรกของเฮาว่าสิมีโตบ่นะครับ นี่ครับสีน้ำก็คือจากริมฝั่งก็ถือว่าเห็นอยู่ แต่ว่าลงไปข้างล่างนี่บ่รู้ว่าสิส่ำใดนะครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งใต้น้ำนำกันครับผม ผมบ่ยิงเดี๋ยวผมมาตั้งกล้องซะก่อนเนาะ วิ่งไหนครับ นี่ครับนี่แจ๋วเลย ตั้งกล้องซะก่อนนะครับไปยังบ่ทันได้ยิง แจ๋วครับแจ๋ว ตอนมาแล้วครับผลประกอบการของเฮา นี่แหละเอาไปกะ เดี๋ยวเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30ตัวพอดีครับผม ก็ได้ตัวกล้ามใหญ่บักเอิกใหญ่ก็ถือว่าเนี่ย ก็ตัวบ่ได้น้อยหรอกครับถือว่าโอเคอยู่ กุ้งใหญ่เขื่อนลำปาว อย่างบางเด้เนาะรุ่นจังซี่เนาะ มื้อนี้มาสำรวจบางฟังทางนี้เพราะปกตินี่ไปทางพูน ทางพูนก็คือ <laughs> ทาง นี่ครับมานี่เลย แม่น้ำเล็กๆรถเข้าไปบ่ได้หรอกครับนี่ต้องจอดพี่เอา รถบ่สามารถที่เข้าไปทางนี้ได้ เขาป้องนี่แหละป้องน้อยๆนี่แหละอยู่ข้างๆเนี่ย
ว่าถ้าปลาตัวออกหรือจะ
ปลาก็พอได้อยู่ครับปลา นี่ ปลาคอไปต้มปน ปลาคอกับตัวงามอยู่ พอต้มปนอยู่ปลาคอก็ได้ หาอยู่หากินกับหนุ่มร้อยบ่อครับ ว่างๆจากเวียกจากงานก็ออกมาอดหลับอดนอนจักน้อยพอได้ค่ากับข้าวพอได้ลดค่ากับข้าวซุมื้อนี้น้ำมันก็แพง หยังก็แพงไปเบิดเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวลงจักรอบก่อนไปเบิ่งก่อนว่าสิได้พ่ออีกจัก20 30บ่
ในราคาแรกนั่นแหละ